อ่ะต่อไปหา AI นะครับ AI หาจากไหน AI หาจากIO หารด้วย II นะครับ IO หารด้วย II หรือ I 1นะครับ นะฮะซึ่ง IO นะครับ IO นะครับ เท่ากับ นะครับ IO เท่ากับ 1 ส่วน HOE 1 ส่วน อีกนิดนึงนะครับ IO เท่ากับ 1 ส่วน HOE หาร 1 ส่วน HOE บวกกับ RC คูณอยู่กับ HFEIB นะครับ IB HFEIB ก็จะมีค่าเท่ากับ 50K ส่วนด้วย 50K บวก 2K นะครับ คูณอยู่กับ 50 นะครับ IB และ IO เพราะฉะนั้น IO เท่ากับ ประมาณ นะครับ ประมาณ IO โอเคนะครับ IB เราจะมาหา IB เพราะ IB มันติดตัวแปรใช่ไหมครับ IB ก็มีค่าเท่ากับ RB นะครับ RB ส่วนด้วย RB บวก HIE นะครับ RB บวก HIE คูณอยู่กับ อะไรครับ IO นะครับ I เดี๋ยวนั้นฮะคูณอยู่กับ I อ๋อโอเคโอเค คูณอยู่กับ I นะครับคูณอยู่กับ I ซึ่งตัวนี้คือ I 1นะครับ I 1ประมาณ I 1โดยที่นะครับ โดยที่ RB ก็มีค่าเท่ากับ 200K ส่วนด้วย 200K บวกกับ 1K คูณอยู่กับ I1 นะครับ ก็จะมีค่าประมาณนะครับ I1 เนาะ 200K หารด้วย 200K บวก 1K คือมันน้อยมาก 1K เนี่ยคิดค่าน้อยมาก มันก็จะประมาณกับ I1 นะครับ คูณอยู่กับ I1 ก็เท่ากับ I1 เพราะฉะนั้น IB ก็มีค่าเท่ากับ I1 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า IO นะครับ IO ส่วนด้วย II ส่วนด้วย I1 นะครับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับอะไร เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 50 นะครับ เท่ากับ 50 นะ เท่ากับ 50 นะ คราวนี้ AV นะครับ AV หาได้ยังไงนะฮะ ต่อนิดนึง ด้านนี้ AV เท่ากับนะครับ VO ส่วนด้วย VS นะครับ เท่ากับลบ IORC นะครับ หารด้วย I1 หรือ II นะครับ II คูณอยู่กับ RS นะครับ ขนานกับ HIE นะ ซึ่งเท่ากับลบ A อะไรครับ ลบ AV คูณนะครับ ลบ AI โทษทีลบ AI คูณอยู่กับ RC ส่วนด้วย HIE มีค่าเท่ากับลบ50นะครับลบ50คูณอยู่กับ 2K หารด้วย 1K ทำไมตรงนี้กลายเป็นลบ AI รู้ไหมทำไมตรงนี้กลายเป็นลบ AI รู้ไหม ก็ตรงนี้ครับ ลบ IO ส่วนด้วย II มันก็คือ AI โอเคไหมครับ ทีนี้ RS ขนานกับ HIE นะครับ R source ขนานกับ HIE มันก็เลยมีค่าเท่ากับค่าต่ำก็คือ HIE เข้าใจไหมครับ RS มัน 200K นะครับ HIE มันเท่ากับ 1K เพราะนั้นขนานกันแล้วมันก็มีค่าประมาณ 1K อันนี้จะได้ว่า RC มีค่า 2K ส่วนด้วย HIE ก็คือ 1K ก็เป็นค่านี้นะครับ เราจะได้ว่าเราจะได้ AV เท่ากับอะไรครับ AV เท่ากับ AV เท่ากับลบ100นี่คือตัวอย่าง โอเคไหมครับ นี่คือตัวอย่างนะถึงตรงนี้มีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้โจทย์ไปอยู่2ข้อนะครับ ตอนบ่ายเราเรียนอะไรเอ่ย ตอนบ่ายเราเรียนอะไรครับ
มีสอบครับ
สอบอะไรเอ่ย
แคลคูลัสครับ
โอ้สอบแคลคูลัสวันนี้เหรอ